นี่คือเสียงจากตัว sound card ไลฟ์สดรุ่น sk9 ค่ะคุณพี่ขาเสียงดีไหมคะคุณพี่ นะอันนี้คือเสียงดังสุดคุณพี่ขา สามารถลดเสียงได้ผ่านตัวโทรศัพท์ได้เลยค่ะคุณพี่ เสียงดีไหมคะคุณพี่ เรอค่ามากๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะนะราคาโดยประมาณแปดร้อยค่ะคุณพี่ค่ะใครได้ราคาต่ำกว่านี้รีบกดเลยค่ะคุณพี่ตัวเครื่องรับประกันหนึ่งปีเต็มเลยค่ะคุณพี่ขา มีโหมด ดี เจ ด้วยเห็นไหมเสียงเพลงจะ drop ลงเวลาพูดคุณพี่ขาเวลาอยู่ในไลฟ์สดคุณพี่ขา โอ้ยเหมือนมืออาชีพเลยคุณพี่ขาบอกเลยนะโอ้ รีวิว sound card เสียงไลฟ์สดแบบพกพาค่ะคุณพี่เขาไม่มีกล่องให้นะคุณพี่นี่เขาจะให้เป็นแบบนี้มาคุณพี่ขา รักโลกเวอร์เขาจะให้ตัวเครื่องมาค่ะคุณพี่หนิงจิ้มมาราคาโดยประมาณแปดร้อยกว่าบาทคุณพี่ขาถ้าเกิดว่าคุณพี่ได้ราคาต่ำกว่านี้รีบกดเลยค่ะคุณพี่คุณพี่ผู้ชายหรือคุณพี่ผู้หญิงนะตัวนี้ตอบโจทย์มากคุณพี่ขาอุปกรณ์ครบก็จะให้ไมค์หนึ่งตัวคุณพี่นี่นี่ไมค์น่ารักมากคุณพี่ขา แล้วก็เป็นกระเป๋าหนึ่งอันคือแบบเรสเวอร์กระเป๋าก็คุ้มแล้วคุณพี่ราคาประมาณแปดร้อยกว่าบาทพี่กระเป๋าน่ารักมาก อันนี้เป็นอุปกรณ์เขาคุณพี่เห็นไหม จัดเต็มมากคือแบบนี่อันนี้หูฟังคุณพี่หูฟังยาวประมาณสามเมตรคุณพี่ขาหูฟัง earbud ซึ่งตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากคือแบบใส่แล้วไม่เจ็บหูคุณพี่ขา จะเป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า คุณพี่ขา แล้วก็เป็นสาย โอ ที จี ไลฟ์สดตัวนี้เป็นสายชาร์จด้วยนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้คุณพี่ขาตัว sound card สามารถต่อคอมพิวเตอร์ไลฟ์สดได้นะนี่เป็น ยู เอส บี เอ คุณพี่ขาแล้วก็เป็นรู Type C ค่ะคุณพี่คู่มือไม่จำเป็นทางร้านแบบคิดให้ดีมากบอกเลยนี่อันนี้เป็นสายสามหัวไลฟ์สดคุณพี่เป็นสายชาร์จเป็น ยู เอส บี เอ แล้วก็เป็นสายไลฟ์สดนี่สำหรับคนที่แบบใช้ iOS หรือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่ารูชาร์จ Lightning นั้นให้เลือกคำว่า Lightning นะแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นสามหัวถ้าเกิดว่าไปซื้อแยกตัวนี้คือราคาประมาณร้อยกว่าบาทคุณพี่ขานะแต่ว่าเขาแถมให้ในเซ็ตเลยแบบราคาแค่ประมาณแปดร้อยคือได้อุปกรณ์ครบอะคือโอเคมากสายนี้ถ้าไปซื้อแยกก็ประมาณร้อยกว่าบาทแล้วคุณพี่ขาแล้วตัวนี้คือแบบคุณภาพดีด้วยนะคือแบบสามารถชาร์จไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็คือชาร์จตัวเครื่องได้ด้วยนี่ตัวเครื่องชาร์จได้แล้วก็เครื่องที่ไลฟ์สดคือชาร์จพร้อมกันได้เลยคือจึ้งมากบอกเลยแต่เอาจริงๆนะคุณพี่เวลาไลฟ์สดนั้นไม่แนะนำให้ให้ชาร์จเพราะว่า มันจะมีเสียงแทรกคุณพี่ขาจริงๆเลยนะเอาตามจริงถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไลฟ์แบบมืออาชีพแบบไลฟ์ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเออไม่ต้องเสียบชาร์จเพราะว่าตัว sound card เขามีแบตมาให้แล้วคือแบบไม่ต้องเสียบชาร์จมันก็มีแบตในตัวสามารถใช้ได้ต่อเนื่อง สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยคุณพี่สำหรับตัว sound card เพราะว่าเขามีแบตในตัวคุณพี่ขา พูดซ้ำไปซ้ำมางงมาก สำหรับคุณพี่ท่านไหนที่แบบมีรู สามจุดห้า ก็ไลฟ์สดผ่าน สามจุดห้า ได้ค่ะนะคะนี่แล้วก็ให้ไมค์สองตัวคุณพี่อันนี้เป็นไมค์สาย สายยาวประมาณสองเมตรคุณพี่ขาสำหรับ iPhone Lightning ก็จิ้มเป็น Lightning ถ้าเป็นรูชาร์จเป็น Lightning ก็จิ้มเป็น Lightning ไปเลยแล้วก็สำหรับคนที่แบบใช้สมาร์ทโฟน Android ก็จิ้มเป็น Type C to Type C ได้เลยนะคะนะในตะกร้าเขามีให้เลือกนะคะคุณพี่ขาถ้าเกิดว่าคุณพี่จิ้มไม่ถูกสั่งไม่ถูกคอมเมนต์ได้เลยอย่าหนิงแนะนำให้นะคุณพี่นะจิ้มให้ถูกนะเออคือแบบมันมีให้เลือกอยู่คุณพี่ขานะคะนี่ก่อนอื่นเปิดเครื่องก่อนเลยคุณพี่มันจะมีนี่จะเขียนคำว่า off on คุณพี่ขา นี่ถ้าเปิดเครื่องแล้วก็จะมีไฟวิ่งอย่างนี้คุณพี่ขาอ่ะเรามาประกอบกันประกอบง่ายมากคุณพี่ขา นี่จะเสียบไมค์ก่อนคุณพี่มันจะมีรูไมค์อยู่ตรงนี้นี่ไอ้คือรูไมค์นะคะจะเขียนคำว่าไมค์อยู่คุณพี่ขานี่ไมค์นะแล้วก็เสียบไมค์สิคะรออะไร นี่เป็นไมค์ สามจุดห้า คุณพี่ขาจากนั้นคุณพี่หูฟังนี่เขามีให้แล้วสั่งทีเดียวจบไม่ต้องสั่งเพิ่มแล้วหูฟังยาวมากคุณพี่ขาหูฟังสามเมตรอ่ะใส่หูไปประมาณนี้เสียบที่รู สามจุดห้า ข้างบนค่ะคุณพี่ขาจะเขียนคำว่า earphone เสียบสิคะรออะไร พอเสียบเข้าไปแล้วคุณพี่ก็จะได้ยินเสียงตัวเองในหูฟังคุณพี่ขาแล้วเสียงคือดีมากสำหรับคุณพี่ท่านไหนที่ไลฟ์สดผ่านบลูชาร์จก็ใช้สายนี้ได้เลยนะคะคุณพี่ขานี่สำหรับ iPhone ก็ Lightning สำหรับ Android ก็เป็น Type C นะคะก็เสียบสิคะรออะไรอีกหัวหนึ่งก็เสียบที่ sound card นะคะมันจะมีรูชาร์จตรงนี้อยู่คุณพี่ก็เสียบไปสิคะรออะไร นี่นะคะอันนี้เสียบโทรศัพท์เพื่อจะไลฟ์สด นี่ อะไรประมาณนี้คุณพี่
เกิดว่าคุณพี่ประกอบถูกใช่ไหมก็จะได้ยินเสียงตัวเองในหูฟัง แล้วก็คุณพี่ก็ลองอัดดู แนะนำคุณพี่ให้อัดผ่านแอปนะคะ ถ้าอัดผ่านกล้องสดเสียงจะไม่เข้านะคะคุณพี่เขา
อ่ะคุณพี่เช็คดูนะลองอัดคลิปดูว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะประมาณนี้คุณพี่ขานะเมื่อกี้หนิงเช็คดูแล้วว่าเสียงเข้านะเออโอเคไหมคุณพี่เสียงดีไหมเสียงดีมากๆเลยค่ะคุณพี่ขานะแล้วไมค์คือเลิศมากค่ะคุณพี่ขานะอ่ะสำหรับคนที่แบบไลฟ์สดผ่านสายแจ็ค สามจุดห้าถึงสามจุดห้า คุณพี่ขามันจะมีคำว่าไลฟ์อยู่ตรงนี้คุณพี่ขาแล้วก็เป็นรูนี่ ฮะเป็นรู สามจุดห้า ก็อันนี้เสียบที่โทรศัพท์ด้านหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เสียบที่ตัวนี้ด้านหนึ่ง get ไหมคุณพี่เสียงคุณพี่ก็จะเข้าโทรศัพท์เลยค่ะนะแนะนำเลยค่ะคุณพี่ถ้าเกิดว่าไลฟ์สดผ่านสาย สามจุดห้าถึงสามจุดห้า ไม่แนะนำให้ชาร์จไปด้วยก็ไลฟ์สดไปด้วยนะคะนะไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อรูชาร์จหรือว่าจะเป็น สามจุดห้าถึงสามจุดห้า ก็ไม่แนะนำให้ไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะคุณพี่ค่ะนะแล้วก็เพื่อถนอมตัวเครื่องแล้วก็สมาร์ทโฟนของคุณพี่ด้วยค่ะคือเลอค่ามากๆค่ะนะสำหรับตัว sound card คุณพี่สามารถต่อบลูทูธเพื่อเปิดเพลงให้ตัวเพลงเข้าตัวไลฟ์สดได้ค่ะคุณพี่ค่ะนะนี่ใช้โทรศัพท์หนึ่งเครื่องค่ะคุณพี่หรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มีบลูทูธเพื่อเปิดเพลงค่ะนะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี โน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตคุณพี่ค่ะ iPhone iPhone iPad ที่มีบลูทูธเปิดเพลงได้หมดเลยค่ะคุณพี่ค่ะบอกเลยนะโอ้อะเดี๋ยวนี้จะเชื่อมต่อบลูทูธให้ดูนะคะคุณพี่เชื่อมต่อบลูทูธเหมือนเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธเลยค่ะคุณพี่ค่ะบอกเลยนะเออสำหรับตัวบลูทูธนี่จะขึ้นคำว่า sk9 หรือ sk9 ค่ะเพราะว่าเป็นชื่อรุ่นของตัว sound card รุ่นนี้ค่ะคุณพี่ค่ะคือเลอค่ามากๆค่ะคุณพี่ค่ะแล้วก็เปิดเพลงผ่านบลูทูธได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะ อันนี้คือเสียงจากตัว sound card ไลฟ์สดรุ่น เอส เค ไนน์ ค่ะ อันนี้คือเสียงดังสุดคุณพี่ขา เสียงดีไหมคะคุณพี่ ไม่คือดีเรสเวิล อันนี้ต้องเบาเสียงจากตัวสมาร์ทโฟนนะคะคุณพี่ขา นี่ค่ะคุณพี่มันจะมีปุ่มข้างๆตรงนี้อยู่ อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงไมค์ค่ะคุณพี่ นี่ค่ะคุณพี่ขาสำหรับตัวนี้คุณพี่นี่จะมีปุ่มข้างๆอยู่ เพิ่มความแรงของ Echo คุณพี่ขาคุณพี่เห็นไหมเสียงสะท้อนนี่เห็นไหมสามารถปรับเสียงสะท้อนได้ว่าสำหรับร้องคาราโอเกะเวอร์เวอร์ค่ะคุณพี่ขาบอกเลยนะโอ้คือเวิลสำหรับที่หนึ่งใช้อยู่ตัวนี้หนึ่งใช้เป็นเสียง electronic sound จะมีความแบบล้ำๆนิดนึงคุณพี่ขานะเห็นไหมเสียงคือดีเวอร์นี่ค่ะคุณพี่อันนี้จะเขียนคำว่าโหมด voice ก็คือสามารถปรับโทนเสียงได้ตรงนี้เลยค่ะคุณพี่มันคุณพี่สังเกตตรงนี้ไหมนี่มันจะมีไฟตรงนี้อยู่อันนี้คือชื่อโหมดของมันเลยค่ะคุณพี่เห็นไหมนี่นะเวลาเปลี่ยนโหมดใช่ไหมคุณพี่ไฟมันก็จะเรียงไปเห็นไหมว่ามันก็จะแจ้งว่าตอนนี้เป็นโหมดอะไรอยู่ อันนี้คือโหมด เค ที วี ค่ะคุณพี่ขามันจะมีไฟอยู่คุณพี่ขาอันนี้หนิงอยู่ที่กลางแจ้งก็เลยไม่ค่อยเห็นเห็นไหมมันจะมีไฟอยู่อันนี้คือโหมด เค ที วี หนึ่งค่ะโหมด เค ที วี คืออะไรคือโหมดคาราโอเกะค่ะคุณพี่เวลากดไปเรื่อยๆนี่มันจะเป็นโหมดไปเรื่อยๆค่ะตรงนี้ก็จะแจ้งเป็นโหมดต่างๆคุณพี่ขาใช้ง่ายได้มากๆเลยค่ะคุณพี่ขานะ อันนี้โหมด เค ที วี สอง คุณพี่ อันนี้โหมด เค ที วี สาม ค่ะคุณพี่ อันนี้โหมด เค ที วี สี่ ค่ะคุณพี่ขา อันนี้คือโหมด เอ็ม ซี ค่ะคุณพี่เห็นไหมโทนเสียงจะเปลี่ยนไปคุณพี่ค่ะนะเราสามารถดูโหมดตรงนี้ได้เลยค่ะเขาจะแจ้งไว้เลยค่ะมีโหมดอะไรบ้างตรงนี้เห็นไหมมันจะมีไฟขึ้นอยู่คุณพี่ขา
อันนี้คือหมวดผู้ชายเสียงผู้ชายค่ะจะอยู่คำว่าเมนนะ
อันนี้คือ girl เสียง girl ค่ะคุณพี่ขา อันนี้คือ chipmunk นี่มันจะมีไฟขึ้นอยู่คุณพี่ใช้ง่ายมาก
อันนี้คือ fromage fromage นะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมอนิเตอร์ไม่ใช่ monster ค่ะนะหมวด monster นี่มันจะมีเขียนอยู่คุณพี่ใช้ง่าย แล้วก็ตรงนี้ robot นะคะ robot สามารถเปลี่ยนโทนเสียงได้อยู่เวอร์ๆค่ะนะในราคาประมาณแปดร้อยกว่าบาทคุณพี่ก็จะว่าอ่ะ
อันนี้คือหมวดพูดคุยค่ะคุณพี่ขานะเลิศเวอร์เวอร์เลยค่ะนะอันนี้คือเพิ่มเสียงลดเสียง monitor monitor คืออะไรเสียงที่อยู่ในหูฟังของเราค่ะนะไม่เกี่ยวกับในไลฟ์สดหรือว่าที่กำลังอัดคลิปอยู่ค่ะนะนี่ปรับตรงนี้อย่างเดียวค่ะคุณพี่ค่ะคือเรือค่ามากๆเลยค่ะนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะนะสามารถควบคุมเปิดเพลงตรงนี้ได้คุณพี่ค่ะนี่ อันนี้คือปุ่มหยุดเพลงนี่สามารถหยุดเพลงแล้วก็เล่นเพลงผ่านตัว sound card ได้เลยค่ะนะไม่ต้องจิ้มที่โทรศัพท์คุณพี่นี่อ่ะอันนี้คือนี่คุณพี่ค่ะ electronic sound นี่ค่ะคุณพี่นี่ค่ะคุณพี่เห็นไหมนี่เสียงเราก็จะ เวลาร้องคาราโอเกะคุณพี่ค่ะนี่ค่ะนะเห็นไหมนี่เลิศเวอร์เวอร์เลยค่ะคุณพี่คือแบบหมวดคือเยอะเวอร์เวอร์ค่ะคุณพี่ค่ะบอกเลยนะเออเลิศค่ะคุณพี่เห็นไหมเสียงโทน electronic sound ไว้ร้องคาราโอเกะแบบเพิ่มแบบสีสันในไลฟ์สดคุณพี่ค่ะคือเลอค่ามากๆเลยค่ะอ่ะนี่มันจะมีคำว่า ducking ค่ะคุณพี่ ducking คืออะไร เห็นไหมคุณพี่เวลาเราพูดแล้วเสียงเพลงจะ drop ลง ducking ค่ะหรือว่าหมวดดีเจค่ะคุณพี่เห็นไหม เลอค่ามากคือแบบหมวดนี้คือใช้งานได้ดีเวอร์เวอร์เลยค่ะคุณพี่ค่ะบอกเลยเห็นไหมเหมือนดีเจเลยคุณพี่ค่ะเห็นไหมเวลาเราพูดใช่ไหมเสียงเพลงก็จะ drop ลงคุณพี่ค่ะ เหมือนมืออาชีพไหมคุณพี่คือเลอค่ามากๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะแล้วก็มาปุ่มต่อไปค่ะคุณพี่นี่ค่ะจะเขียนคำว่า voice cancel voice cancel คืออะไรคุณพี่ voice cancel ก็คือหมวดตัดเสียงต้นฉบับเวลาร้องคาราโอเกะค่ะคุณพี่ค่ะ กดครั้งนึงค่ะคุณพี่ เสียงต้นฉบับก็จะหายไปค่ะคุณพี่เห็นไหมเวลาแบบปุ่มนี้กำลังทำงานอยู่ปุ่มนี้ก็จะกระพริบค่ะคุณพี่เห็นไหม แล้วตัดเสียงได้ดีเวอร์เวอร์ค่ะคุณพี่ขาอยากให้เสียงกลับมากดอีกครั้งนึงค่ะ เลิศเวอร์ราคาแปดใบแดงคุณพี่ขา เลิศไหมโอเคมากๆเลยค่ะคุณพี่ขานะอ่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะคุณพี่จะเขียนคำว่า noise noise support noise support คืออะไรคือหมวดตัดเสียงรบกวนค่ะคุณพี่ขา นี่ อันนี้คือไม่ไม่มีรบกวนใช่ไหมเห็นไหมอันนี้คือแต่เสียงรบกวนนะตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเอฟเฟกต์เท่าไหร่คุณพี่ขานะอ่ะแล้วก็เรามาดูอันนี้ค่ะคุณพี่เป็น sound effect ค่ะคุณพี่ขานะเขาให้มาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็มาหมวดนี้ค่ะคุณพี่นี่เสียง sound effect ของตัว sound card ค่ะเพิ่มสีสันในไลฟ์สดค่ะคุณพี่ อันนี้คือเสียง sound effect นะคุณพี่ นี่ เพิ่มสีสันในไลฟ์สดคุณพี่ค่ะนะเสียงหัวเราะคือน่ารักมากๆเห็นไหม เลิศไหมแปดใบแดงคุณพี่ขาได้อุปกรณ์ครบเลยจบแล้วพกพาไปไหนได้ด้วยคุณพี่ค่ะเออเห็นไหม นี่แล้วสามารถใช้ได้ต่อเนื่องถึงประมาณสี่ชั่วโมงเลยค่ะคุณพี่ขาบอกเลยนะโอ้คือจึ้งเวอร์ค่ะนะแนะนำเลยค่ะคุณพี่ขอย้ำค่ะนะห้ามไลฟ์สดแล้วก็ชาร์จไปด้วยคุณพี่ค่ะนะเพราะว่าจะมีเสียงแทรกเวลาไลฟ์สดค่ะคุณพี่ค่ะนะทำให้ไลฟ์สดของคุณพี่ไม่มีคุณภาพค่ะคุณพี่ค่ะนะไลฟ์สดสี่ชั่วโมงแล้วก็พักก่อนเพื่อชาร์จแล้วก็มาไลฟ์สดต่อคุณพี่ค่ะนะพักร่างกายเราด้วยแล้วก็พักเครื่องด้วยค่ะนะถนอมร่างกายแล้วก็ถนอมเครื่องด้วยค่ะคุณพี่ค่ะนะสำหรับคุณพี่ท่านไหนสนใจยังปักพิกัดไว้แล้วนะคุณพี่ค่ะนะสำหรับตัวเครื่องรับประกันหนึ่งปีเต็มเลยค่ะคุณพี่ค่ะนะมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะนะเดี๋ยวหนิงจะมารีวิวต่อให้นะคุณพี่ค่ะนะฝากอุดหนุนหนิงด้วยนะคะนะสินค้าดีหนิงอยากแนะนำค่ะคุณพี่